ส่วนคนนี้นะคะ คุณครูเก่งของเรานะคะ คุณครูเอกลักษณ์เปลี่ยนแก้วข้าราชการครูโรงเรียนวัดไทหาดนะคะ ขอเสียงตบมือ ให้ท่านเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ในวันนี้นะคะจะมาแสดงในชุดหนุมานจับนางเบญจกายนะคะ จากเมื่อคืนนี้นะคะว่า นางเบญจกายนั้นเป็นใครนะคะ ก็จะเป็นลูกของพิเภกนะคะ ในส่วนนี้นะคะเบญจกายนั้นจะเป็นยักษ์นะคะ จะเป็นยักษ์ในชุดของรามเกียรติ์ชุดนางลอยนะคะ วันนี้นะคะก็ได้เบญจกายแปลงตัวมาเป็นสีดา นะคะ สวยงามมากนะคะ แต่ภายใต้ของความสวยงามนั้นคือนางยักษ์นั่นเองนะคะ สาเหตุเกิดมาจากว่าทศกัณฐ์นะคะก็ทำศึกกับพระรามนะคะ ยกศึกมานะคะ ทีนี้ก็จะเป็นว่า ทศกัณฐ์ทำยังไงถึงจะให้พระรามยกกองทัพกลับไป ก็เลยบอกหลานสาวนั่นคือเบญจกายของตนเองซึ่งเป็นยักษ์บอกว่าให้ หลานช่วยแปลงร่างเป็นนางสีดาได้ไหม เพื่อที่จะมาหลอกให้พระรามนะคะ รู้ว่านางสีดานั้นตายแล้วนะคะ ก็เลยวางแผนนะคะ หนุมานเป็นทหารเอกของพระรามนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะกำลังโอ้โหสุดเลยนะ รับบัญชาจากพระรามนะคะ บอกว่าให้ดูแลให้ดีนะคะ ก็มาทราบว่านางสีดาตาย นะคะลอยน้ำมานะคะผ่านกองทัพของพระราม พระรามสงสัยว่า สีดานั้นตายจริงไหม ก็จึงบอกให้หนุมานนะคะ เจ้าจงไปดูซิว่านางสีดานั้นตายจริงหรือไม่ เพราะว่าพระรามนั้นรักมากนะคะ รู้รับแล้วก็รีบมาเลยว่า บอกเลยว่าข้าพเจ้าจะดูแลให้อย่างดีและจะมาพิสูจน์ว่า นางสีดาตายจริงไหมนะคะ เพราะว่าในส่วนแห่งความฉลาดของหนุมาน เห็นว่านางสีดาตายลอยน้ำทำไมจึงลอยวนไปขึ้นไปถึงกองทัพของพระรามได้ มันเป็นเป็นไปไม่ได้นะคะ คนเราถ้าตายแล้วก็ต้องลอยตามน้ำแต่อันนี้ลอยทวนน้ำนะคะ เบญจกายนะคะ แปลงร่างเป็นนางสีดานะคะ ก็ลอยมานะคะหนุมานก็รับบัญชาการมาว่าต้องไปตรวจดู ตอนนี้นะคะก็จะเป็นบทร่ายรำนะคะ เพื่อเน้นนะคะลีลาการรำอย่างอ่อนช้อย ในส่วนของรามเกียรติ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกท่านเป็นผู้ประพันธ์ไว้นะคะ จะเห็นว่านะคะความสวยงามความอ่อนช้อยนี้หลังจากเสร็จศึกสงครามนั้นรัชกาลที่สองท่านก็รับตรงนี้แล้วก็รักในการที่จะประพันธ์นะคะ ในเรื่องรามเกียรติ์ต่อในเรื่องอิเหนานะคะ เพราะนั้นจึงเห็นว่า บ้านเมืองของแม่กลองนี้นะคะ จะมีศิลปะไทยอยู่นะคะ หนุมานนี้คือลูกศิษย์ของคุณครูศรีรัตน์โพทองนะคะ ลีลานะคะลีลาของการที่จะจะเข้าไปดูจริงหรือไม่จริงนะคะใช่หรือไม่ใช่ตายจริงหรือไม่นะคะเดี๋ยวลองดูนะคะว่า สุดท้ายแล้วหนุมานจะสามารถทราบได้หรือไม่ว่า บุคคลคนนี้ก็คือนางเบญกายนั่นเองนะคะ นี่คือบทพิสูจน์นะคะพิสูจน์ ถึงเนื้อถึงตัวกันเลยนะคะมีการไล่ลำนะคะไหนยื้อยุดฉุดกระชากกันนะคะ
พอลุ้นพอลุ้น
แต่เล่ห์เหลี่ยมนะคะของเบญจกายอย่าลืมว่าเบญจกายนั้นเป็นยักษ์นะคะ พระรามก็เลยทำยังไงดีเหนื่อยก็เหนื่อยหอบก็หอบนะหมดแรงนะคะที่เข้าไปนั้นเข้าไปเพื่อ มีปัจจัยไหมคะนะคะเพราะว่าจะได้ขึ้นรถนะคะกลับบ้านเมืองของทศกัณฐ์นะคะ นะคะอันนี้นะคะว่ายังไงคะนะคะสงสารเบญจกายหน่อยนะคะ นะคะมีไหมคะเหลือจากพลายชุมพลนะคะ นะคะสักนิดหนึ่งก็ได้ค่ะรวบรวมกันเพื่อเป็นค่ารถนะคะ อ่า แบ่งอะไรคะสีแดงหรือเปล่าคะ ไม่มีก็สีเทาๆก็ได้นะคะเออเบญจกายรับใช้เงินได้นะคะโอ้โห หนุมานอยู่ไหนคะหนุมานหนุมานเร่ไปไกลเลยกระโดดโอ้ยขอกอดหน่อยนะคะระวังนะคะนี่คือนางยักษ์นะคะแฝงมานะคะในรูปนาง หนุมานหนุมานไม่ทำตามของพระรามที่สั่งมาเลยนะคะหนุมานไปไหนคะ หนุมานนี่มีพลังอยู่แล้วก็ยังจะต้องการปัจจัยด้วยเหมือนกัน อย่าลืมนะคะกลับไปโดนลงโทษแน่นอนนะคะพระรามหนุมานว่ายังไงพอได้ไหม พอได้ไหม อ่าได้อยู่นะคะได้อยู่นะคะมีการชี้ได้ว่าในซองต้องใส่เยอะๆนะอ่า นะคะโอ้ยนี่แหละนะความไม่งั้นหนุมานไม่มีเมียเดียวนะคะไม่มีเมียเดียวนะคะในวรรณคดีรามเกียรติ์นะคะ อ่า หมดแล้วค่ะตอนนี้ตอนนี้ต้องมาทำหน้าที่แล้วค่ะหนุมานกระชับนิดหนึ่งมิฉะนั้นจะตัดเงินนะคะ หนุมานกลับมานะคะเดี๋ยวมีส่วนแบ่งนะคะ นาทีละห้าบาทนะคะ หนุมาน ดึงซองเลยนะคะกลับไปปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมนะคะ ว่ายังไงนะคะพระรามก็พระรามเถิดหนุมานตอนนี้ว่ายังไงนะคะ คงจะต้อง วางแผนว่าวิธีการอย่างเดียวคือต้องจุดไฟเผา ถูกไม่ถูก จุดไฟเผามีเงินแล้วซื้อไฟแช็กได้เลยค่ะเออนะคะ จะต้องจุดไฟเผานะคะเพื่อทดสอบว่าถ้านางสีดาตายจริงนะคะก็จะได้รู้กันแต่ถ้าจุดไฟเผา นะคะไม่ใช่ นางสีดาที่ตายก็จะได้รู้กันนะคะ นะคะศิลปะนะคะศิลปะของวรรณคดีไทยนาฏศิลป์ไทยสวยงามนะคะจะใช้ทุกท่วงท่านะคะของการแสดงนะคะจะเป็นสัญลักษณ์บอกนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นยังไงเหมือนเขาให้มาตรวจแต่เหมือนกับการเป็นการเกี้ยวพาราสีนะคะ แสดงว่าไม่ใช่แล้วเพราะเผาแล้วปรากฏว่าหนีนะคะ